ฉันมันเจ็บไหมโดนเขาแซวเจ็บไหม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเดียพิชนะนะคะ เย่กับที่เราช่วยคุณนะคะทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆช่องเดียพิชนะนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนดาวน์โหลด เจ้าฟอนต์ตัวหนังสือนะคะในแอป ibisPaint นะคะค่ะอันดับแรกเนาะเราเข้าไปที่แอป ibisPaint แล้วค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store นะคะเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ
ไม่ใช่ใครคนอะไร
หลังจากที่เรากดเข้าไปนะคะ เรากดเข้าใจกันหมดเลยค่ะเสร็จแล้วกดไปที่คำว่าแกลเลอรี่ของฉันเลยค่ะ
เพราะฉันไม่ทำโทษให้ใครแต่ความเท่
นี่เลยค่ะ ตรงนี้
เมื่อวานฉันนั้นเศร้าแทบ
นี่นะคะ ตรงที่เราวงไว้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบวกใต้ล่างนี้เลยนะคะ กดบวกเสร็จเนี่ยเราขนาดเดิมเลยนะคะ กดโอเคแล้วค่ะ ขนาดนี้นะคะจะเป็นขนาด หนึ่งพันคูณหนึ่งพัน นะคะ กดโอเคเลย เสร็จแล้วให้เรากดไปเจ้าตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วไปเรื่อยให้เรากดไปคำว่าอักขระสอน โอเคค่ะหลังจากที่เรากดไปที่อักขระสอนแล้วเนี่ยมันจะคือเป็นหน้าเนี่ยอย่างนี้นะคะ เราจิ้มเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ อ่าสำหรับใครที่แบบอยากได้ฟอนต์แบบนี้นะคะ ก็ กดที่คำว่าอักขระสอนเลยค่ะ เสร็จแล้วกดฟอนต์เลยนะคะ เรากดฟอนต์เสร็จเนี่ยให้เรากดบวกนะคะ คือบวกเนี่ยมันจะช่วยเราไปอยู่หน้าที่ในฟอนต์นะคะ ฟอนต์ไทย ฟอนต์อังกฤษ มีฟอนต์หมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นฟอนต์เกาหลีนะคะ เป็นสระเฮนเยอะนะคะ ก็จะตัวใหญ่หน่อย อ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะกดฟอนต์นะคะ กดบวกนะคะ หลังจากที่เรากดบวกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นหน้าสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ให้เรารอนะ เห็นไหมแบบนี้ปุ๊บ เรานะคะก็จิ้มฟอนต์ที่เราต้องการเลย อ่ะสมมติว่าเลยนะคะ อยากจะได้ฟอนต์อันนี้เลย ก็แล้วแต่นะคะ บางคนเขาว่าชอบฟอนต์แบบไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะดาวน์โหลดอันนี้กับอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดให้ทุกคนดูเนาะลายมือฟอนต์คอมเลยค่ะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนนะคะ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการเลย คือมีฟอนต์เยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือโหลด {ฟรี} หมดเลย โอเค สมมุติเราอยากได้ฟอนต์นี้นะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปตรงรูปตรงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนไปล่างสุดเลยค่ะปึ๊บ กดย่อขนาดลง อ่า เห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เรา ขยายใหญ่ๆไปแล้วค่ะ แล้วให้เราจิ้มจากตรงนี้ อ่ะเราดูที่พอมันเป็นสีเหลืองนะคะ ก็คือว่ามันดาวน์โหลดให้เราแล้วเนาะกดกากบาทด้านบนสีแดงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้ฟอนต์มาแล้วอ่ะ โอเคค่ะได้ฟอนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ ก็ทำง่ายมากเลยค่ะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดฟอนต์ไม่เป็นนะคะ แล้วก็แบบเปลี่ยนสีเราได้หมดเลยนะคะ เรามีฟอนต์เยอะมาก <laughs> อ่ะ เข้าไป ก็ได้แล้วค่ะฟอนต์แบบนี้เลย ค่ะ ทุกคนสามารถแบบลองไปทำกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเวลาใครลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดรีวิวเพื่อไม่ได้พลาดคลิปในช่องเดพิชนะนะคะ บ๊ายบายค่ะ